เดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับรวมถึงทางทันตกรรมเนี่ยพัฒนาไปมากเลยนะครับ เริ่มมีการใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาในวงการทันตแพทย์มากขึ้นนะครับนี่มีคำถามมาว่า ไอการทำฟันแบบดิจิทัลเนี่ย มันดียังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับหมอจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ เรามีเอ็กซเรย์ที่เป็นระบบดิจิทัลนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆกับกล้องของเรานะครับกล้องถ่ายรูปเนี่ยเดิมเราใช้เป็นกล้องฟิล์มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีรูปถ่ายที่เกิดจากฟิล์มนะครับหมอก็จะใช้วิธีการดูแผ่นฟิล์มนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องดูแผ่นฟิล์มแล้วนะครับก็เช่นเดียวกับกล้องดิจิตอลเอ็กซเรย์ของคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นแบบระบบดิจิตอลเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เป็นภาพถ่ายรังสีนะครับของฟันก็จะไปปรากฏอยู่บนจอมอนิเตอร์นะครับหรือจอคอมพิวเตอร์ของคุณหมอนะครับโดยที่คุณหมอไม่ต้องมานั่งดูฟิล์มแล้ว แน่นอนว่าความละเอียดของฟิล์มกับความละเอียดของฟิล์มแบบดิจิตอลเนี่ยของดิจิตอลก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาที่เราวินิจฉัยโรคของฟันเนี่ยนะครับ ระบบดิจิตอลเอ็กซเรย์เนี่ยดีกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีระบบดิจิตอลแบบเอ็กซเรย์สามมิตินะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับเอ็กซเรย์ก็จะเป็นแค่สองมิติ คุณหมอก็จะ ส่องฟิล์มเข้าไปกับแสงไฟนะครับเพื่อจะดูว่าฟันเรามีปัญหาตรงไหนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกจากเรามีเอ็กซเรย์ที่เป็นระบบดิจิตอลแบบสองมิติแล้วเรามีสามมิติด้วยนะครับสามารถดูทั้งโครงสร้างขากรรไกรดูฟันได้ในทุกมิติเลยนะครับสามารถหมุนภาพดูได้ดูขากรรไกรได้ดูรอยโรคต่างๆได้นะครับสามารถรู้ได้ว่า สมมุติว่ามี ก้อนเนื้องอกนะครับ เนื้องอกตรงนี้อยู่ตำแหน่งยังอยู่ตรงไหนนะครับความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้สามารถรู้ได้หมดเลยก็เป็นข้อดีของเทคโนโลยีดิจิทัลกับ ระบบเอ็กซเรย์ของทันตกรรมนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับเราก็จะมีการทำการออกแบบรอยยิ้มด้วยนะครับการออกแบบรอยยิ้มเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคุณหมอก็ใช้วิธีการพิมพ์แบบฟันออกมานะครับแล้วก็ ไปเทแบบปูนนะครับก็ได้แบบปูนเป็นแบบฟันมาแล้วก็ให้คนไข้ดูว่าเราจะแก้ไขรูปร่างฟันอะไรแบบไหนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหมอไม่จำเป็นต้องพิมพ์ปากแล้วนะครับไม่ต้องใช้วัสดุพิมพ์ปากไม่ต้องเทแบบฟันแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีตัว intraoral scanner นะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีดิจิทัล ที่เป็นการพิมพ์ปากโดยที่ไม่ต้องใช้วัสดุพิมพ์ปากนะครับหลักการก็คือใช้เครื่องสแกนนะครับสแกนโดยการมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกล้องเนี่ยนะครับแต่ว่าการถ่ายก็จะเป็นการใช้หัวสแกนเนอร์นะครับ ที่เอาเข้าไปในช่องปากนะครับตัวหัวสแกนเนอร์เนี่ยก็จะทำการถ่ายภาพในปากนะครับคล้ายๆกับการถ่ายรูปหลายๆรูปเลยนะครับแล้วก็มาต่อต่อปะติดปะต่อกันจนเกิดภาพเป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวได้ขึ้นมานะครับแล้วจากไอตัว intraoral scanner นี่เองนะครับคุณหมอสามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์การสบฟันของเรานะครับรูปร่างฟันความสวยงามการเรียงตัวต่างๆของฟันสามารถออกแบบการ จัดฟันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็นำรูปภาพของใบหน้านะครับ เข้าไป รวมกับรูปภาพของฟันที่เราสแกนมานะครับ สามารถทำให้เราเห็นภาพฟันแล้วก็รูปร่างใบหน้า ใน สาม มิติเลยนะครับ ข้อดีของสิ่งนี้ก็คือเราสามารถที่จะแก้ไขรูปร่างฟัน จัดฟันเรียงฟันใหม่ให้สวยงามได้ โดยที่ คนไข้ก็สามารถที่จะเห็น ผลลัพธ์ของการรักษาก่อนที่จะทำการรักษาจริงนะครับ ระบบดิจิทัลนะครับยังสามารถช่วยการรักษาในส่วนอื่นๆได้ เช่นการปลูกรากเทียมนะครับ ก็จะมีการ ใช้ระบบ navigation นะครับ สามารถที่จะ เป็นเครื่องมือนะครับ บอกเราว่าตำแหน่งรากเทียมเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับ มีข้อดีหลากหลายเลยสำหรับการ ทันตกรรมแบบดิจิทัลนะครับ แม้แต่ปัจจุบันนี้นะครับ วัสดุที่ ใช้ในวงการทันตกรรมอย่างเช่น วัสดุพวกครอบฟันต่างๆ ก็เกิดจากเทคโนโลยีดิจิทัลเช่นกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีสาระดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Yimsuay Channel นะครับ แล้วก็พบกับหมอเคนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ